ผู้แทนสี่องค์กรชาวไร่อ้อย เข้าพบรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม คาดทุกเรื่องจบในวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2566 เงินอ้อยขั้นต้น เงินอ้อยสด 120 บาท เงินอ้อยขั้นสุดท้าย จ่ายเพิ่มรอบ 2 เงินอ้อยขั้นสุดท้ายปี 2565/66 โรงงานไหนบ้าง จ่ายเท่าไหร่ ฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ ทางด้านผู้แทนสี่องค์กรชาวไร่อ้อยนะครับได้เข้าพบรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งคาดว่านะครับทุกเรื่องปัญหาของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับจะจบภายในวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2566 ที่จะถึงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินอ้อยขั้นต้นนะครับ เงินอ้อยสด 120 บาท เงินอ้อยขั้นสุดท้ายนั่นเองครับ